สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ 7 กรกฎาคม 2566 นะครับมีการรายงานข่าวว่าลาวนั้นเริ่มนำเข้าน้ำมันเบนซินจากจีนแทนการซื้อจากประเทศไทยนะครับท่ามกลางวิกฤตเศรษฐกิจรวมถึงอัตราเงินเฟ้อสูงที่ลาวกำลังเผชิญอยู่โดยการส่งมอบน้ำมันล็อตแรกมายังลาวเกิดขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วหลังจากที่มีการลงนามในบันทึกความเข้าใจหรือว่า MOU ของบริษัทเวียงจันทร์ปิโตรเลียมที่ดำเนินการโดยกระทรวงความมั่นคงแห่งชาติของลาวบริษัทชิโนเปกของฮ่องกงและชิโนลาวเมื่อเดือนพฤษภาคม 2566 ภายใต้ข้อตกลงนี้ลาวจะนำเข้าน้ำมันจากจีนเพื่อจำหน่ายทั้งปลีกและก็จำหน่ายทั้งส่งโดยชิโนเปกฮ่องกงได้ส่งมอบน้ำมันล็อตแรกให้กับหน่วยงาน2แห่งของลาวที่จุดผ่านแดนบ่อเต็นในแขวงหลวงน้ำทาเมื่อวันที่ 27 มิถุนายน 2566 ขณะที่ราคาน้ำมันเบนซินในประเทศลาวได้ปรับขึ้นไปแล้วถึง 4 ครั้งในปีนี้ท่ามกลางเศรษฐกิจที่ตกต่ำอย่างรุนแรงโดยลาวมีอัตราเงินเฟ้อสูงการคลังภาครัฐแย่ลงและเงินกีบของลาวอ่อนค่าลงแต่ผู้บริโภคส่วนหนึ่งเชื่อว่าแม้ลาวจะหันมานำเข้าน้ำมันเบนซินจากจีนแต่ราคาน้ำมันในลาวนั้นจะปรับลดลงเพียงเล็กน้อยหรือว่ายังคงราคาเท่าเดิมเพราะจีนทำข้อตกลงนี้เพื่อทำกำไรผู้ประกอบการนำเข้าเชื้อเพลิงลาวรายหนึ่งกล่าวว่ามันคือธุรกิจไม่ใช่นโยบายไม่ใช่ความช่วยเหลือหากรัฐบาลลาวนำเข้าเพิ่มมากขึ้นจะทำให้ราคาน้ำมันในลาวถูกลงและราคาหน้าปั๊มนั้นก็จะลดลง ด้านแหล่งข่าวในวงการพลังงานก็บอกว่ารัฐบาลลาวหันมานำเข้าน้ำมันจากจีนเพราะไม่มีสกุลเงินต่างประเทศที่จะซื้อน้ำมันจากประเทศไทยที่รับชำระเฉพาะเป็นเงินบาทหรือว่าเงินดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นขณะที่จีนยอมรับการชำระการซื้อขายเป็นเงินกีบของลาวหรือว่าเงินหยวนของจีนหรือยอมให้รัฐบาลกลางหรือว่ารัฐบาลลาวกู้เงินในอัตราดอกเบี้ยที่สูงเพื่อชำระค่าน้ำมันที่นำเข้าจากจีนซึ่งเขามองว่าจะทำให้ลาวนั้นติดอยู่ในกับดักหนี้ได้ความเคลื่อนไหวนี้ก็น่าสนใจนะครับหลังจากที่ลาวนั้นเจอกับภาวะเงินเฟ้อตลอดในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาแล้วก็ล่าสุดนั้นก็บอกว่าหันไปนำเข้าน้ำมันเบนซินจากประเทศจีนแทนการนำเข้าจากประเทศไทยเพราะต้องการที่จะลดการใช้จ่ายเงินต่างชาตินะครับถ้านำเข้าจากประเทศไทยนั้นต้องชำระเป็นเงินบาทหรือว่าเงินดอลลาร์สหรัฐซึ่งลาวนั้นก็ประสบปัญหาในเรื่องของเงินดอลลาร์สหรัฐอยู่ณขณะนี้แต่ว่าในการที่ไปนำเข้าน้ำมันจากจีนนั้นก็สามารถชำระเป็นเงินท้องถิ่นนั่นก็คือเงินกีบแล้วก็เงินหยวนได้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่อง THA Internews นั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามช่อง THA Internews ในทุกๆวันนั้นเราจะมีเรื่องราวข่าวสารรอบด้านมาให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามรับชมรับฟังกันครับ